ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยมีมาฝากกัน ห้า คู่จาก ห้า ลีกนะครับลีกละ หนึ่ง คู่นะครับเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษเลยนะครับอาร์เซน่อลจ่าฝูงวันนี้จะทำแต้มหนีห่างทางด้านของแมนซิตี้ได้หรือไม่ครับเจอทางด้านของเซาแธมป์ตันทีมบ๊วยนะครับบ๊วยจะติดคอหรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ครับคู่ที่สองครับไปกันที่เยอรมันนะครับบุนเดสลีกาเอาก์สบวร์กวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสตุ๊ตการ์ตนะครับราคาค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงนะครับในคู่นี้นะครับ คู่ต่อไปเป็นทางด้านของอิตาลีครับเวโรนาเปิดบ้านรับการเยือนของโบโลญญ่านะครับกันโชเซียอิตาลีก็เดือดเช่นกันในทางด้านของทีมท้ายตารางเนี่ยต้องขยับ ขยายกันแล้วล่ะครับ ทางด้านของลาลิก้าของสเปนครับหนึ่งคู่เป็นทางด้านของเอสปันญ่อลเปิดบ้านรับการเยือนของคาดิสนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับไปกันที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสครับอองเช่ครับเปิดบ้านรับการเยือนของจ่าฝูงอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคู่นี้ก็หัวตารางเจอกับท้ายตารางนะครับ ทีมจ่าฝูงเจอกับทีมบ๊วยอีกเช่นกันนะครับวันนี้นะครับห้าคู่อัดแน่นจัดเต็มกับเราอีกเช่นเคยครับเหลาร้อยหลานะครับไปสรุปผลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับให้ไว้ทั้งหมดสี่คู่นะครับทางหน้าช่องของ YouTube Channel ของเรานะครับเป็นทางด้านของฟุตบอลยูโรป้าทั้งหมดสี่คู่เลยนะครับที่ได้วิเคราะห์กันไว้นะครับคู่แรกครับเซบีย่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้แมนยูเปิดราคาที่ราคาปปก่อนที่จะไหลไปที่ราคาครึ่งลูกครับคู่นี้เหลาร้อยหลาให้รองที่เซบีย่านะครับแล้วก็เป็นทางด้านของแมนยูครับผิดพลาดด้วยตัวของเขาเองเลยครับเปิดด้วยทางด้านของกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับเรียกบอลคืนมาแล้วหลบไม่พ้นนะครับส่งพลาดให้กับทางด้านของเซบีย่ายิงขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับต้นครึ่งหลังนะครับมาได้หนึ่งประตูนะครับของเซบีย่าเป็นนำห่างเป็น สองศูนย์ สุดท้ายครับเป็นทางด้านของ เด เค อาร์ ครับมาพลาดอีกในช่วงท้ายเกมครับสุดท้ายเป็นทางด้านของเซบีย่าครับปิดกล่องไปสามประตูต่อศูนย์คู่นี้จังหนับรับตังกันไปนะครับคู่สองครับสปอร์ติ้งลิสบอนกับทางด้านของยูเว่ครับยูเว่ทีมใหญ่ครับเป็นรองนะครับลิสบอนเปิดราคามาที่ราคาปปกับราคาเสมอนะครับคู่นี้ให้รองที่ยูเว่ครับ ราคาปปนะครับนัดนี้ก็เป็นทางด้านของ ยูเว่ครับ ออกนำก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ลิสบอนมาตามตีเสมอได้จากลูกจุดโทษหลังจากนั้นทำอะไรกันไม่ได้ครับสุดท้ายจบเกมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งยูเว่ก็เข้ารอบไปนะครับด้วยสกอร์รวมเนี่ยอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งคู่นี้จังหนับรับตังกันไปหนึ่งข้างนะครับสำหรับหูนะครับ คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของโรม่าครับกับทางด้านของเฟเยนูร์ดนะครับคู่นี้โรม่าครับราคาค่อนข้างที่จะแรงครับเปิดราคามาที่ราคาครึ่งลูกครับไหลไปที่ครึ่งควบลูกสุดท้ายก่อนเตะอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มครับคู่นี้ให้รองที่เฟเยนูร์ดนะครับราคาหนึ่งลูกเต็มคู่นี้เจ้ากันไปนะครับ คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของยูนิยงซังกิลุสนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเลเวอร์คูเซ่นเจ้าบ้านเนี่ยเป็นรองอยู่ที่ราคาปปนะครับก่อนเตะอยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับสุดท้ายเป็นทางด้านของเลเวอร์ครับไว้ลายเลยนะครับเข้าฝักเป็นอย่างมากครับนำห่าง สองศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรกครับครึ่งหลังมาทำได้อีกสองประตูนะครับทางด้านของซังกิลุสเนี่ยถึงแม้ว่าจะตามตีไข่แตกได้แต่ก็ตามไม่ทันนะครับสุดท้ายก็เป็นทางด้านของเลเวอร์ครับชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งคู่นี้ให้สูงไว้นะครับกับกุ้งไว้ในครึ่งแรกนะครับสูงครึ่งแรกกับสกอร์สูงนะครับคู่นี้จังหนับรับตังกันไปในสองมุมนะครับแต่ทางด้านของกิลุสเป็นรองเนี่ยให้รองไว้กิลุสเนี่ยยังไม่ผ่านนะครับทั้งหมดสี่คู่เรียบร้อยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับอยากรับทรรศนะเพิ่มเติมหรือทีเด็ดดีๆแบบนี้นะครับมันๆแบบนี้นะครับมีให้กันทุกวันครับสำหรับทางด้านของทีเด็ดทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับสามารถแอดไลน์สอบถามกันเข้ามาได้ที่ at sign ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถสอบถามได้นะครับทักทายพูดคุยกันได้ใน ไลน์ แอดของเราได้เลยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะกันวันศุกร์นะครับอาร์เซนอลจ่าฝูงเจอกับทีมบ๊วยอย่างเซาท์แธมป์ตันนะครับวันนี้ตีสองตรงที่เอมิเรตส์สเตเดียมครับอุณหภูมิหกองศาท้องฟ้าครึ้มทีเดียวนะครับสื่อต่างประเทศให้อาร์เซนอลชนะที่สามประตูต่อศูนย์นะครับชนะขาดทีเดียวนะครับผลงานล่าสุดเจอกันมาหกครั้งนะครับอาร์เซนอลชนะสองเสมอสองเซาแธมป์ตันชนะสองนัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของเซาแธมป์ตันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยกินไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของเซาแธมป์ตันนะครับการเดินทางจากเซาแธมป์ตันมาที่ลอนดอนครับหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเมตรครับตารางคะแนนครับพรีเมียร์ลีกผ่านไปสามสิบเอ็ดนัดสำหรับอาร์เซนอลมีเจ็ดสิบสี่คะแนนอยู่อันดับหนึ่งครับนำจ่าฝูง ประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่สี่สิบสามคะแนนบวกอยู่สี่สิบสามลูกนะครับทางด้านของอาร์เซนอลนำหน้าแมนซิตี้อยู่สี่คะแนนแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับถ้านัดนี้สมมุติว่าอาร์เซนอลแพ้นะครับ แมนซิตี้ชนะสกอร์แล้วก็คะแนนเนี่ยห่างกันแค่คะแนนเดียวเท่านั้นแต่ถ้าวันนี้ทางด้านของอาร์เซนอลนะครับชนะก็หนีห่างกันไปเจ็ดคะแนนก่อนที่แมนซิตี้จะลงเตะในสุดสัปดาห์นี้ครับทางด้านของเซาแธมป์ตันบ้างนะครับ วันนี้จำเป็นต้องสามแต้มเท่านั้นนะครับหนึ่งแต้มไม่อาจจะพอนะครับสามสิบเอ็ดนัดของเซาแธมป์ตันอยู่มีอยู่ยี่สิบสามคะแนนนะครับประตูได้เสียลบอยู่ยี่สิบเก้าลูกอยู่อันดับบ๊วยครับอยู่อันดับที่ยี่สิบครับตามหลังเลสเตอร์อยู่สองคะแนนตามหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์ถึงสี่คะแนนนะครับนัดนี้จำเป็นต้องมีสามคะแนนเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของเซาแธมป์ตันถ้านัดนี้มีแค่คะแนนเดียวก็ลุ้นเหนื่อยทีเดียวนะครับสำหรับการที่จะไม่ตกชั้นในฤดูกาลนี้นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับอาร์เซนอลก่อนเลยนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นเกมเยือนสองนัดแล้วนะครับไปเสมอกับเวสต์แฮมมา สองสอง เสมอลิเวอร์พูล สองสอง เช่นกัน นัดนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับในบ้านล่าสุดที่ลงเตะไปก็คือเจอกับลีดยูไนเต็ดครับชนะไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็ชนะทางด้านของคริสตัลพาเลซไป สี่หนึ่ง เช่นกันนะครับในยูโรป้า เสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับทางด้านของยูโรป้าอาร์เซนอลก็หลุดโผไปนะครับ ไม่ได้ไปต่อก็มามุ่งเน้นทางด้านของพรีเมียร์ลีกกันต่อนะครับทางด้านของเซาแธมป์ตันบ้างครับหกนัดหลังแพ้ถึงสี่ครับเสมอแค่สองนัดหกนัดหยิบได้แค่สองคะแนนนะครับนัดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าการเป็นทีมเยือนหลังจากที่เฝ้าบ้านมาสองนัดนะครับจะมีคะแนนหรือไม่นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซไป สองศูนย์ นะครับแพ้แมนซิตี้ไป สี่หนึ่ง ไปเยือนนัดล่าสุดที่แพ้ก็แพ้เวสต์แฮมครับ หนึ่งศูนย์ นะครับที่เก็บได้สองคะแนนก็คือเสมอกับทางด้านของสเปอร์แล้วก็เสมอกับทางด้านของแมนยูนะครับ ยังถือว่า เจอทีมใหญ่ๆมาเนี่ยเก็บคะแนนได้ค่อนข้างที่จะน้อยครับสำหรับทางด้านของเซาแธมป์ตันทางด้านของอาร์เซนอลครับเกมในบ้านยังดีต่อเนื่องครับห้านัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับนัดหน้าครับมาทางด้านของอาร์เซนอลครับต้องไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เป็นการตัดกันเองครับระหว่างจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงนะครับทางด้านของเซาแธมป์ตันนัดหน้าเจอกับบอร์นมัธนะครับทีมท้ายตารางนะครับ ถือว่าไม่เป็นงานยากไรที่เหลือของอาร์เซนอลนะครับเป็นงานหนักทีเดียวนะครับนัดหน้าเจอแมนซิตี้ไม่พอครับนัดต่อไปเจอเชลซีไปเยือนนิวคาสเซิลเจอกับทางด้านของไบรตันนะครับสี่นัดติดของอาร์เซนอล ถือว่าเสียเปรียบกับทางด้านของแมนซิตี้ครับในการโปรแกรมแข่งขันนะครับแต่ทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยมุ่งเน้นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวนะครับไม่มีนัดกลางสัปดาห์มาคั่นแต่อย่างใดแมนซิตี้เนี่ยยังมีหลายถ้วยที่ต้องลุ้นอยู่นะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านครับทางด้านของอาร์เซนอลครับขาดชิเชนโก้นะครับชาลีบานะครับเอลนินี่รอเช็คฟิตโทมิยสึรอเช็คความฟิตนะครับซัมตันวันนี้ไม่มีเชดำเช่นเคยนะครับชาลีซูก็ไม่มีเช่นกันนะครับไม่มีรายชื่อในสิบเอ็ดผู้เล่นหรือผู้เล่นสำรองนะครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะขาดแล้วก็แพงทีเดียวครับอาร์เซนอลเปิดต่อมาที่ราคาสองลูกเต็มน้ำลบสิบนะครับซ้อมตันอยู่ที่น้ำเต็มราคาลูกครึ่งควบสองของอาร์เซนอลอยู่ที่น้ำบวกสิบนะครับสกอร์สูงต่ำอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งเลยนะครับค่อนข้างที่จะไกลทีเดียวนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกครับอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งน้ำขาวนะครับอัตราการจ่ายหนึ่งต่อสองครับเจ้าบ้านชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ครับเสมอจ่ายที่ หกจุดหก เซาแธมป์ตันชนะจ่ายที่ สิบสี่ เท่าเลยนะครับแพงทีเดียวนะครับสมน้ำสมเนื้อกับราคาที่ต่อมานะครับสกอร์การจ่ายน้อยสุดนะครับอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ครับจ่ายที่ หกจุดหนึ่ง เท่านะครับสกอร์ สามศูนย์ จ่าย หกจุดห้า เท่าก็ครึ่งแรกครับ ศูนย์ศูนย์ จ่ายที่ สามจุดสี่ ครับ หนึ่งศูนย์ จ่ายที่ สองจุดเจ็ด สองศูนย์ จ่ายที่ สี่จุดห้า ครับคู่นี้ครึ่งแรกน่าจะมีประตูนะครับแต่สูงครึ่งแรกเนี่ยอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับทางด้านของซัมตันครับวันนี้ก็ต้องมาดูครับว่าจะสู้กับทางด้านของอาร์เซนอลยังไงนะครับอาร์เซนอลมุ่งมั่นที่เก็บสามแต้มเท่านั้นนะครับในบ้านของตัวเองต้องเก็บสามแต้มให้ได้เท่านั้นนะครับ ราคาลูกครึ่งควบสองเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับสองลูกเต็มแพงกันไปใหญ่ครับสำหรับคู่นี้เหลาร้อยหลายังมองว่าอาร์เซนอลน่าจะเก็บสามแต้มได้ในบ้านครับถ้าบ๊วยไม่ติดคอซะก่อนนะครับเพราะว่านัดก่อนหน้านั้นก็เคยติดคอมาแล้วนะครับสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลทำได้เพียงแค่เสมอ ตอนนั้นเนี่ยเป็นทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับอาร์เซนอลไปเยือนเนี่ยก็เสมอนะครับทางด้านของเซาแธมป์ตันเจอทีมหัวตารางทำฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะครับ เก็บคะแนนมาได้ต่อเนื่องครับนัดนี้ต้องเจอจ่าฝูงเนี่ยค่อนข้างจะลำบากทีเดียวครับแต่เหลาร้อยหลาครับคู่นี้ครับให้ต่อที่อาร์เซนอลครับราคาลูกครึ่งควบสองนะครับอาร์เซนอลสามแต้มวันนี้ต้องมีครับไปลุ้นกันที่ลูกที่สองลูกที่สามแล้วกันนะครับสำหรับนัดนี้นะครับให้ต่อที่อาร์เซนอลครับราคาลูกครึ่งควบสองครับข้ามกันไปที่เยอรมนีกันบ้างนะครับที่ ดับเบิลยู เค Arena ครับบ้านของเอาก์สบวร์กวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสตุ๊ตการ์ตนะครับตีหนึ่งครึ่งครับทางด้านของสื่อต่างประเทศให้เอาก์สบวร์กนะครับชนะที่สองประตูต่อหนึ่งเจอกันล่าสุดหกครั้งหลังสตุ๊ตการ์ตชนะได้ถึงสี่นัดเอาก์สบวร์กชนะได้สองนัดนะครับนัดล่าสุดสองนัดล่าสุดด้วยซ้ำนะครับในบ้านของสตุ๊ตการ์ตสตุ๊ตการ์ตชนะไป สองหนึ่ง สามสอง ในบ้านของเอาก์สบวร์กล่าสุดที่เจอกันเอาก์สบวร์กชนะไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับการเดินทางจากสตุ๊ตการ์ตมาที่เอาก์สบวร์กหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลเมตรครับประมาณสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับหนทางก็ค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวเท่าสักหน่อยแหละครับการเดินทางจากสตุ๊ตการ์ตมาที่เอาก์สบวร์กนะครับผลงานในตารางนะครับ เปิดตารางมาเป็นทางด้านของเอาก์สบวร์กอันดับเหนือกว่าครับอันดับที่สิบสี่ครับยี่สิบแปดนัดยี่สิบเก้าคะแนนประตูได้เสียลบอยู่ยี่สิบหกลูกนะครับทางด้านของสตุ๊ตการ์ตนะครับยี่สิบแปดนัดยี่สิบสี่คะแนนประตูได้เสียลบอยู่สิบห้าลูกอยู่อันดับที่สิบหกนะครับตามหลังทางด้านของเอาก์สบวร์กอยู่ห้าคะแนนอยู่ในโซนตกชั้นนะครับอยู่ในโซนเพลย์ออฟนะครับทางด้านของสตุ๊ตการ์ตวันนี้จำเป็นต้องมีแต้มเพื่อที่จะขยับขึ้นไปชิดทางด้านของโบคุมมากกว่านี้นะครับทางด้านของเอาก์สบวร์กยังอยู่ในโซนปลอดภัยนะครับห่างจากสตุ๊ตการ์ตห้าคะแนนนะครับถ้าวันนี้เสมอหรือไม่แพ้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่ตกชั้นนะครับทางด้านของเอาก์สบวร์กนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในห้านัดหลังหกนัดหลังเนี่ยชนะแค่นัดเดียวนะครับชนะเบรเมนในบ้าน สองหนึ่ง ที่เหลือก็เสมอแล้วก็แพ้ถึงสามนัดสองนัดล่าสุดครับแพ้อาร์บีไลป์ซิก สามสอง ครับแพ้โคโลน สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเสมอกับโวกบวกเสมอชาเก้ครับแพ้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเจอทีมใหญ่ค่อนข้างที่จะหลายทีมทีเดียวสำหรับทางด้านของเอาก์สบวร์กนะครับทางด้านของสตุ๊ตการ์ตบ้างครับผลงานฟอร์มดีมาต่อเนื่องนะครับสามนัดหลังชนะถึงสองนัดนะครับนัดล่าสุดเสมอกับดอร์ทมุนด์ไป สามสาม ก่อนหน้านั้นชนะโบคุม สามสอง ครับชนะเนิร์นแบก หนึ่งศูนย์ นะครับในเดเบโพคาแพ้ยูเนียนเบอร์ลินครับเกมเยือน สามศูนย์ แพ้โวกบวกในบ้านนะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานก็เป็นทางด้านของสตุ๊ตการ์ทที่ดูดีกว่านะครับนัดหน้าครับเอาบวกเจอไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับสตุ๊ตการ์ทเจอกับมุนเช่นกลันบักนะครับถือว่าไม่เป็นงานยากของทั้งคู่นะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านขาดหายไปหลายคนนะครับกองหน้าตัวหลักอย่างบาลิชานะครับที่เจ็บไปนะครับรวมถึงทางด้านของผู้รักษาประตูตัวหลักด้วยนะครับที่โดนแบนก็เป็นกองหลังตัวหลักอย่างโกวีลีโกวิลิวนะครับที่เจ็บไปนะอ่าที่โดนแบนไปนะครับทางด้านของสตุ๊ตการ์ทบ้างนะครับหายไป สามคนสี่คนด้วยซ้ำนะครับกองหลังสองนะครับกองหน้าอย่างทางด้านของไฟเซอร์นะครับหนึ่งคนนะครับก็ยังมีทางด้านของซีลัสอยู่สตุ๊ตการ์ทยังพอมีเกมรุก ที่พอดูได้อยู่บ้างนะครับแต่ทางด้านของ เอาก์สบวร์กวันนี้กองหน้าตัวหลักอย่างบลิชานะครับต้องมาลุ้นกันนะครับยากทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านขาดกองหน้าตัวหลักไปนะครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของสตุ๊ตการ์ทด้วยซ้ำนะครับเปิดราคามาก่อนเลยนะครับเปิดราคาที่ราคาปปลบสิบนะครับสำหรับทางด้านของสตุ๊ตการ์ทเอาก์สบวร์กเป็นรองนะครับถึงเป็นเจ้าบ้านแต่ก็เป็นรองนะครับราคาครึ่งลูกเนี่ยสตุ๊ตการ์ทอยู่ที่น้ำล้นนะครับทางด้านของเอาก์สบวร์กอยู่ที่น้ำบวกสิบราคาปปอยู่ที่น้ำลบสิบของสตุ๊ตการ์ทนะครับ ฝั่งต่อฝั่งรองเนี่ยอยู่ที่น้ำเต็มสกอร์สูงต่ำครับสองลูกครึ่งน้ำเกือบลบสิบนะครับคู่นี้เนี่ยติดปลายนวมหมายมั่นปั้นมือเป็นสกอร์สูงไว้เลยครับลุ้นกันที่เม็ดที่สามดีกว่านะครับสำหรับสูงครึ่งแรกก็มีลุ้นนะครับเพราะว่ายิงกันครึ่งแรกซะส่วนมากเลยนะครับสำหรับทางด้านของบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับครึ่งแรกสูงน้ำขาวนะครับติดกุ้งกันไว้หนึ่งตัวนะครับสำหรับสกอร์สูงให้ติดสูงกันไว้หนึ่งคู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับอัตราการจ่ายครับเจ้าบ้านชนะจ่ายที่ สามจุดศูนย์ห้า เสมอจ่ายที่ สามจุดสามหก ทีมเยือนชนะจ่ายที่ สองจุดสองศูนย์ นะครับสกอร์ครึ่งสกอร์เต็มเวลานะครับจ่ายน้อยสุดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจ่ายที่ หกจุดสอง เท่าทางด้านของสกอร์ครึ่งแรกครับศูนย์ศูนย์จ่ายที่ สองจุดหก หนึ่งศูนย์ จ่ายที่ สี่จุดเจ็ด ครับ ศูนย์หนึ่ง จ่ายที่ สามจุดเก้า สูสีนะครับสำหรับคู่นี้โมเมนตัมเองเอียงไปทางด้านของสตุ๊ตการ์ทแน่นอนนะครับทีมอันดับต่ำกว่านะครับมาเยือนด้วยแล้วก็มาต่อขาดทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับดูจากฟอร์มนะครับเอาก์สบวร์กแพ้มาหลายนัดก็จริงนะครับแต่ก็แพ้ทีมใหญ่นะครับทางด้านของสตุ๊ตการ์ทนะครับชนะมาหลายนัดก็จริงแต่ก็ชนะทางด้านของทีมรองบอลในเดเอฟเอโพคานะครับทีมในลีกเดียวกันนี่ก็สูสีกันแล้วก็ชนะมาได้แบบวุดวิดนะครับแบบโชคช่วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองที่เอาก์สบวร์กเจ้าบ้านครับขอเน้นไปที่เจ้าบ้านดีกว่านะครับให้รองที่เอาก์สบวร์กครับราคาครึ่งลูกนะครับถึงน้ำจะน้อยหน่อยแต่ก็เอาชัวร์ดีกว่านะครับเสมอได้เต็มครับ สำหรับคู่นี้จังหนักรับตังครับไปต่อกันที่อิตาลีครับเป็นทางด้านของฮาเลสเวโรนาครับเปิดบ้านรับการเยือนของโบโลญญาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีวันนี้ที่บ้านของเวโรนาครับอุณหภูมิ สิบสาม องศาเท่านั้นนะครับเมฆครึ้มทีเดียวสื่อต่างประเทศให้โบโลญญาครับชนะที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันครับฮาเลสเวโรนาชนะหนึ่งครั้งครับเสมอกันสามครั้งโบโลญญาชนะได้สองครั้งนะครับหนักไปทางด้านเสมอนะครับสำหรับคู่นี้นัดล่าสุดก็เสมอกันในบ้านของโบโลญญานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งทางด้านของฮาเลสเวโรนาเล่นในบ้านเจอกับโบโลญญานัดล่าสุดชนะไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งมีประตูกันตั้งแต่ครึ่งแรกทั้งเกือบทั้งหมดนะครับการเดินทางจากโบโลญญาครับมาที่เวโรนาหนึ่งร้อยเก้ากิโลเมตรนะครับทางด้านของตารางคะแนนโบโลญญาอยู่อันดับแปดครับสามสิบนัดสี่สิบสี่คะแนนครับประตูได้เสียบวกอยู่สองลูกทางด้านของฮาเลสเวโรนาครับสามสิบนัดครับยี่สิบสามคะแนนประตูได้เสียลบอยู่สิบเก้าลูกนะครับห่างจากทางด้านของสเปเซียอยู่สามคะแนนเท่านั้นครับมีลุ้นนะครับที่จะไม่ตกชั้นอยู่นะครับสำหรับทางด้านของฮาเลสเวโรนาเบียดบี้กับทางด้านของสเปเซียนะครับเลเช่ก็เหลือห้าคะแนนนะครับค่อนข้างที่จะไกลแต่ก็ยังอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับท้ายตารางนะครับถ้าไม่ยอมนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับฮาเลสเวโรนาเสมอกับนาโปลีได้ด้วยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นชนะซัสซูโลได้ครับ สองหนึ่ง แพ้ยูเว่ หนึ่งศูนย์ แพ้ซามโดเรีย สามหนึ่ง ครับเสมอมอนซ่าเสมอสเปเซียนะครับทางด้านของโบโลญญาครับห้านัดหลังยังไม่แพ้ใครหนักไปทางด้านเสมอนะครับนัดล่าสุดเสมอกับเอซีมิลานครับ หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นชนะอาตาลันตาได้ สองศูนย์ ชนะอูดิเนเซ่ได้ สามศูนย์ นะครับเสมอกับซาแลนิตาน่า สองสอง เสมอลาซิโอ ศูนย์ศูนย์ นะครับเจอทีมใหญ่มาทางด้านของโบโลญญาก็ไม่หวั่นนะครับคะแนนแล้วก็ทำทางด้านของผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับทางด้านของโบโลญญานะครับนัดหน้าฮาเลสเวโรน่าไปเจอเคลโมเนเซ่ครับโบโลญญาเจองานหนักครับเจอยูเว่นะครับผลงานทางด้านของผู้เล่นบ้างนะครับเจ้าบ้านวันนี้ขาดตัวหลักอย่างลาโซวิดไปนะครับห้องเครื่องตัวหลักเลยนะครับอีกคนนึงก็เป็นทางด้านของโจสโดยสนะครับที่ยังเจ็บอยู่นะครับโบโลญญาครับสองคนนะครับอย่างทางด้านของคัมเบียโซนะครับรวมถึงทางด้านของนาโตวิดครับกองหน้าตัวหลักวันนี้เจ็บนะครับก็ต้องมาดูว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับทางด้านของโบโลญญาในวันนี้นะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของโบโลญญาครับเปิดมาราคาที่ลบสิบนะครับเสมอลบสิบอัตราการจ่ายทางด้านของราคาปปเนี่ยใครเป็นรองน้ำไม่ถึงน้ำบวกสิบนะครับค่อนข้างที่จะห่างกันทีเดียวน้ำลบสิบครับวัดสองฝั่งหักค่าน้ำนะครับสำหรับคู่นี้อัตราการจ่ายสูงต่ำครับสองลูกลบสิบนะครับอัตราการจ่ายสกอร์ต่ำสองลูกอยู่ที่น้ำเต็มนะครับสูงครึ่งแรกครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกน้ำเกือบลบสิบนะครับน่าสนใจทีเดียวสำหรับสูงครึ่งแรกแต่ก็ยังดูว่าแพงไปอยู่นะครับอัตราการจ่ายทั้งสองนะครับออกหน้าเดียวเลยนะครับคู่นี้เนี่ยเวโรนาชนะจ่าย สองจุดเจ็ดหนึ่ง ครับทีมเยือนโบโลญญาชนะจ่ายเท่ากันนะครับที่ สองจุด จุดเจ็ดหนึ่ง เสมอจ่ายที่ สองจุดเก้าสอง นะครับถือว่าจับคู่กินน้ำเลยครับคู่นี้นะครับอัตราการจ่ายสกอร์ต่ำสุดนะครับอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งอัตราการจ่ายอยู่ที่ สี่จุดเก้า เท่านะครับสกอร์ครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ จ่ายที่ สองจุดหนึ่ง ครับ หนึ่งศูนย์ จ่ายที่ สี่จุดสี่ เท่ากับ ศูนย์หนึ่ง นะครับจ่ายที่ สี่จุดสี่ เท่ากันนะครับคู่นี้เนี่ยต่ำโล่มาแต่ไกลเลยนะครับราคานี้คู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับทางด้านของโบโลญญ่าอันดับเหนือกว่าชัดเจนครับฟอร์มเหนือกว่าชัดเจนนะครับแต่วันนี้ไม่มีทางด้านของกองหน้าตัวหลักอย่างอนาโตวิชเพราะฉะนั้นคู่นี้ทางด้านของเวโรน่าไม่ค่อยจะน่ากลัวเท่าไหร่นะครับเวโรน่าไม่กลัวโบโลญญ่าแน่นอนครับในวันนี้การทำเกมรุกของโบโลญญ่าวันนี้น่าจะขาดหายไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาร้อยหลาให้รองที่เจ้าบ้านครับขอเน้นเจ้าบ้านไว้ก่อนนะครับเวโรน่าครับราคาที่เสมอลบสิบครับเจ้าบ้านเวโรน่าครับจังหนับรับตังกันในคู่นี้ครับเอสปันญ่อลเปิดบ้านรับการเยือนของคาดิสนะครับอุณหภูมิที่เอสปันญ่อลเนี่ยสิบหกองศาครับท้องฟ้าครึ้มทีเดียวสื่อต่างประเทศให้เสมอที่สองประตูต่อสองนะครับเจอกันมาหกครั้งเอสปันญ่อลชนะได้สามครับเสมอหนึ่งอ่าเสมอสองนะครับคาดิสชนะได้หนึ่งครั้งนัดล่าสุดเจอกันในบ้านของคาดิสเสมอไปทั้งคู่นะครับ สองสอง ทั้งสองนัดนัดล่าสุดเล่นในบ้านของเอสปันญ่อลเอสปันญ่อลชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับการเดินทางจากคาดิสมาที่บาร์เซโลนาเก้าร้อยกับอีกหนึ่งกิโลเมตรครับไกลทีเดียวนะครับผลงานในตารางครับคาดิสก่อนเลยนะครับอยู่อันดับที่สิบหก ยี่สิบเก้านัดสามสิบเอ็ดคะแนนประตูได้เสียลบอยู่สิบเก้าลูกนะครับทางด้านของเอสปันญ่อลยี่สิบเก้านัดครับยี่สิบเจ็ดคะแนนประตูได้เสียลบอยู่สิบสี่ลูกอยู่อันดับที่สิบเก้านะครับตามหลังคาดิสอยู่สี่คะแนนนะครับสามคะแนนถึงจะพ้นโซนอันตรายถึงอเมเรียนะครับสำหรับทางด้านของเอสปันญ่อลนะครับอยู่อันดับที่สิบเก้าคะแนนเท่ากับบาเลนเซียนะครับต้องหนีตายกันหลายทีมนะครับนู่นเลยครับไปคล้องมาจากทางด้านของเรียวบายาโดลิดนู่นเลยนะครับเกตาเฟ่คาดิสอาเมเรียบาเลนเซียแล้วก็เอสปันญ่อลนะครับถือว่าเสียเปรียบที่สุดนะครับสำหรับเจ้าบ้านวันนี้นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ เอสปันญ่อลหกนัดหลังยังไม่ ชนะใครนะครับแพ้มาหกนัดติดแล้วนะครับแพ้เรียวเบติส สองหนึ่ง แพ้แอตเลติกบิลเบา สองหนึ่ง เช่นกันนะครับแพ้กิโรนาก็ สองหนึ่ง ครับแพ้เซลตาบิโก้ สามหนึ่ง แพ้มาดริด สามหนึ่ง ครับแพ้เรียวเบยาโดลิด สองหนึ่ง นะครับยิงได้ทุกนัดก็จริงนะครับ นัดละหนึ่งลูกแต่แพ้นะครับทางด้านของคาดิสบ้างนะครับหกนัดหลังชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองนะครับนัดล่าสุดแพ้เรอัลมาดริดไป สองศูนย์ คาบ้านนะครับก่อนหน้านั้นเกมเยือนไปเยือนเรอัลเบติสนัดล่าสุดนะครับชนะได้สองประตูต่อศูนย์ครับถือว่ายังดูดีอยู่นะครับในทางด้านของคาดิสในช่วงนี้นัดหน้าครับเอสปันญ่อลไปเยือนทางด้านของบียาริลนะครับคาดิสเปิดบ้านรับโอซาซูน่านะครับนัดหน้าเอสปันญ่อลต้องไปตัดกับทางด้านของบียาริลเลยครับยากทีเดียวนะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านขาดกองหลังตัวหลักอย่างโอลิเวียนคนเดียวนะครับทางด้านของคาดิสรอเช็คความฟิตของผู้เล่นหลายคนนะครับแต่ก็น่าจะลงกันได้นะครับในวันนี้ครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเปิดราคามาเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับต่อมาขาดทีเดียวครับอยู่ที่ครึ่งลูกน้ำเต็มนะครับ ทางด้านของคาดิสอยู่ที่น้ำขาวครับราคาอัตราสกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับน้ำเต็มสกอร์ต่ำจ่ายที่น้ำขาวนะครับสูงครึ่งแรกครับครึ่งควบลูกนะครับน้ำขาวนะครับอัตราการจ่ายหนึ่งต่อสองครับเจ้าบ้านชนะจ่ายที่ สองจุดศูนย์หก เสมอจ่ายที่ สามจุดสองห้า ทีมเยือนชนะจ่ายที่ สามจุดสี่เจ็ด คู่นี้เนี่ยไม่บ้านก็เสมอเลยครับก็ต้องมาดูกันต่อนะครับสำหรับสกอร์จ่ายต่ำสุดที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งจ่ายที่ ห้าจุดเก้า เท่านะครับสกอร์หนึ่งศูนย์จ่ายที่ ห้าจุดแปด นะครับต่ำสุดนะครับไม่ใช่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งศูนย์ เจ้าบ้านชนะครับจ่ายที่ ห้าจุดแปด นะครับชัดเจนทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของสกอร์นี้นะครับครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ จ่าย สองจุดสอง ครับเป็นอัตราที่การจ่ายที่น้อยที่สุดในสกอร์ครึ่งแรกนะครับคู่นี้เอ็นเอียงไปทางด้านของเจ้าบ้านชัดเจนนะครับแต่เทียบฟอร์มแล้วเนี่ยเจ้าบ้านแพ้มาหกนัดติดนะครับนัดนี้เนี่ยโอ้โห เรียกกันว่าถ้าเสมอนะครับคาดิสได้เปรียบนะครับคาดิสเกมเยือนก็ไม่ถือว่าจะเลวร้ายอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองที่คาดิสครับทีมเยือนครับลุ้นกันที่เสมอครับหน้าเสมอนะครับจังหนับรับตังกันในหน้าเสมอหน้านี้ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับวันนี้อองเช่เปิดบ้านรับการเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ บ๊วยเจอกับหัวตารางอีกแล้วนะครับบ๊วยเจอกับจ่าฝูงนะครับตีสองตรงวันนี้นะครับบ้านของอองเช่อุณหภูมิเก้าองศาเท่านั้นครับเย็นสบายนะครับสื่อต่างประเทศให้ทางด้านของปารีสครับชนะที่ สองศูนย์ นะครับผลงานล่าสุดที่เจอกันมาหกครั้งหลังเป็นทางด้านของปารีสชนะรวดนะครับชนะขาดด้วยนะครับนัดล่าสุดชนะไป สองศูนย์ ในบ้านของปารีสเกมเยือนปารีสมาเยือนนัดล่าสุดก็ชนะไปถึงสามประตูต่อศูนย์ครับการเดินทางจากปารีสมาที่อองเช่ครับสองร้อยห้าสิบแปดกิโลเมตรนะครับทางด้านของตารางคะแนนปารีสนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับสามสิบเอ็ดนัดเจ็ดสิบสองคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สี่สิบสามลูกนำหน้ามักเซยถึงแปดคะแนนนะครับอ่านำหน้ามักเซยถึงอ่าใช่ครับแปดคะแนนนะครับ ทางด้านของ ปารีสนะครับ ค่อนข้างที่จะห่างไกลกันทีเดียวนะครับแปดคะแนน เหลืออีกแค่เจ็ดนัดเท่านั้นนะครับทางด้านของอองเช่บ้างนะครับอยู่บ๊วยนะครับจมอยู่บ๊วยอันดับที่ยี่สิบครับสามสิบเอ็ดนัดสิบสี่คะแนนเท่านั้นประตูได้เสียลบอยู่สี่สิบสองลูกนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วนะครับสำหรับทางด้านของอองเช่เล่นเพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของอองเช่ไปเยือนเกลอมองฟุตมาแพ้มา สองหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นเอาชนะลิวได้ในบ้านครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับชนะมาได้สองนัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดชนะทีมหัวตารางอย่างลองไปสามประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นไปเยือนนิสก็ชนะได้ สองศูนย์ นะครับถือว่าฟอร์มหลักๆเนี่ยกลับมาแล้วนะครับสำหรับทางด้านของปารีสนัดหน้าครับอองเช่เจอแรนนะครับทางด้านของปารีสเจอลอริยองครับก็ไม่เป็นงานยากอะไรครับเก็บอีกสัก สามสี่ นัดก็ถือว่าได้แชมป์แล้วนะครับทางด้านของผู้เล่นบ้างครับอองเช่ วันนี้ขาดตัวหลักไปหลายคนนะครับทั้งกองกลางแล้วก็กองหลังรวมถึงทางด้านของกองหน้าอย่างซามาร่าด้วยนะครับซาลาม่านะครับที่ลงสนามไม่ได้ครับทางด้านของปารีสครับวันนี้ได้รับข่าวร้ายครับวาลติเจ็บนะครับมาเกเลเล่นะครับก็ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่ที่เหลือลงสนามได้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นมิสซี่เอ็มบัปเป้นะครับฮาคิมี่มาตินยอสนะครับรวมถึงทางด้านของชูเลอร์ด้วยนะครับฟอร์มดีๆอย่างซานเชสครับวันนี้น่าลุ้นครับว่าจะทำประตูได้หรือไม่ครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของจ่าฝูงอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดราคามาที่สองลูกเต็มนะครับ สองลูกเต็มน้ำเต็มนะครับอองเช่อยู่ที่น้ำขาวนะครับ ทางด้านของราคาลูกครึ่งควบสองอยู่ที่น้ำขาวสำหรับปารีสนะครับน้ำเต็มของอองเช่สกอร์สูงต่ำไปนู่นเลยครับสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับน้ำลบสิบสูงครึ่งแรกครับลูกควบลูกครึ่งน้ำขาวน่าสนใจนะครับสำหรับราคานี้ในครึ่งแรกนะครับ หนึ่งต่อสองครับ ทางด้านของเจ้าบ้านชนะจากที่ เก้าจุดสามแปด ครับเสมอจากที่ หกจุดห้าสอง ปารีสชนะจากที่สอง หนึ่งจุดสองสาม นะครับก็ยังถือว่าไม่ค่อยจะ balance กับทางด้านของแฮนดิแคปสักเท่าไหร่นะครับแฮนดิแคปเนี่ยไปไกลนะครับแต่ทางด้านของอัตราการจ่ายหนึ่งต่อสองเนี่ยหนึ่งคูณสองเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับสกอร์จ่ายต่ำสุดนะครับอยู่ที่สกอร์ ศูนย์สอง ครับจ่าย หกจุดสาม เท่าครึ่งแรกสกอร์จ่ายน้อยสุดอยู่ที่ ศูนย์หนึ่ง ครับจ่าย สองจุดแปด เท่านะครับสกอร์เสมอ ศูนย์ศูนย์ จ่ายที่ สามจุดสาม เท่านะครับถือว่าคู่นี้อาจจะมีสกอร์กันตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับราคานี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับปารีสช่วงนี้ฟอร์มกลับมาแล้วนะครับปัญหาภายในทีมก็น่าจะเคลียร์ท้ายฤดูกาลแล้วนะครับน่าจะเป็นทางด้านของปารีสครับเอาชนะไปได้เก็บสามแต้มไปได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับลูกครึ่งควบสองครับน้ำที่น้ำขาวนะครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ครับห้าคู่นะครับเดี๋ยวไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งก่อนจะจากกันนะครับคู่แรกครับอาร์เซน่อลกับเซาแธมป์ตันครับคู่นี้เหลาร้อยหลาให้ต่อที่อาร์เซน่อลครับมุ่งหน้าเข้าสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกกันต่อไปนะครับสำหรับทางด้านของอาร์เซน่อลลูกครึ่งควบสองนะครับในราคานี้ครับลาลิก้าอ่าบุนเดสลีกาของเยอรมนีครับเอาก์สบวร์กกับสตุ๊ตการ์ตในคู่ที่สองครับคู่นี้เป็นทางด้านของเอาก์สบวร์กครับเป็นรองที่ราคาปปถึงครึ่งลูกนะครับราคาไหลค่อนข้างที่จะแรงคู่นี้เน้นสกอร์สูงไว้ก่อนนะครับสูงครึ่งแรกติดกุ้งกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของทีมเจ้าบ้านครับขออนุญาตเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะครับรองที่เอาก์สบวร์กครับราคาครึ่งลูกครับคู่ที่สามครับเป็นทางด้านของกันโชเซียอิตาลีครับทีมหนีตกชั้นอย่างเวโรนานะครับเจอทีมอย่างโบโลญญาที่ลุ้นที่ไปพื้นที่ยุโรปแต่ก็มีกระดูกขวางหลายทีมทีเดียวนะครับทีมใหญ่ๆอยู่ข้างบนโบโลญญาค่อนข้างที่จะเยอะโบโลญญาครับเปิดราคาที่ราคาเสมอน้ำลบสิบนะครับราคานี้จับชนกินค่าน้ำสำหรับทางด้านของฝั่งเจ้ามือนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออนุญาตเชียร์ที่เจ้าบ้านอีกเช่นเคยครับให้รองที่เวโรนาครับราคาเสมอหรือราคาปปนะครับรอดูน้ำกันก่อนเตะด้วยนะครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของลาลิก้าของสเปนครับเอสปันญ่อลกับคาดิสนะครับทางด้านของเอสปันญ่อลครับ ต้องทำศึกหนีตายกับ คาดิสเลยครับคาดิสถ้านัดนี้เสมอครับไม่เสียหายทางด้านของเอสปันญ่อลชนะเท่านั้นหรือต้องมีแต้มนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ มุมมองทางด้านของคาดิสน่าจะดูดีกว่าเพราะฉะนั้นขออนุญาตเสี่ยงไปที่คาดิสนะครับราคารองที่ครึ่งลูกครับในราคานี้ครับแล้วก็คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของลีกเอิงของฝรั่งเศส ทีมบ๊วยอย่างอองเช่ครับเปิดบ้านรับการเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงทีมจ่าฝูงนะครับเปิดราคามาเป็นทางด้านของปารีสครับเปิดราคาที่ลูกครึ่งนะครับขยับไปที่ลูกครึ่งควบสองราคาก่อนเตะรอเช็คกันอีกทีนึงนะครับอาจจะสูงทีเดียวคู่นี้นะครับปารีสฟอร์มกลับมาแล้วนะครับลูกครึ่งควบสองอาจจะประมาณนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออนุญาตเชียร์ที่จ่าฝูงครับอย่างปารีสครับยิงเอามันครับให้ต่อที่ปารีสครับราคาลูกครึ่งควบสองครับในคู่นี้จังหนับรับตังกันห้าคู่ครับสำหรับค่ำคืนนี้เริ่มรอปิดสัปดาห์นี้แบบมันๆเลยนะครับในวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลานะครับขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนช่องทางของเราตลอดมานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะครับในทางด้านของการรับทรรศนะเพิ่มเติมหรือทีเด็ดเพิ่มเติมก็สามารถแอดกันเข้ามาได้ใน ไลน์ แอดของเรานะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับใน แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับช่วยกันสนับสนุนช่องทางของเราด้วยสนับสนุนทางด้านของผู้สนับสนุนของเราอีกทีหนึ่งด้วยนะครับผมคิดถึงทีเด็ดครับคิดถึงเราครับเหลาร้อยหลาสำหรับวันนี้